Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องสติแตกเหมือนเดิมนะครับผมเนาะวันนี้เราอยู่กันใน map Idle Heroes Simulator นะครับผมเนาะก็ได้มีการอัปเดตไปเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อสักครู่นะครับไม่ไม่สักครู่หรอกเมื่อวานนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ เริ่มจากตัว หน้าเพจเกมเลยนะครับเขาจะเขียนคำว่า Shiny Hero นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน Shiny Hero ยังไงนะผมเนาะน่าจะ ต้องเข้าไปที่ โลกล็อบบี้นะครับผมเนาะก็คือโลกส่วนรวมอะไรแบบนี้ไม่นะครับผมเนาะมาดูกันว่ามีอะไรแปลกตาไปบ้างครับนี่ครับมันจะมีตัวนี้ฮะตู้ Shiny นะครับผมเนาะนี่ครับก็สามารถนะนำอาวุธนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับนำมารวมกันนะเพื่อเพิ่มความสามารถได้นะเมื่อวานนี้ครับพี่ลองทำไปแล้วนะครับเป็นดาบดาบแปดแสนตัวเก่านะครับผมเนาะเนี่ย แบบนี้นะครับผมเนาะพี่รวมกันไปแล้วนะครับมันก็จะได้ยกตัวอย่างนะครับดาบเดิมนะครับผมนี่ damage อยู่ที่แปดแสนคูณหกใช่ปะแต่ว่าพอมันเป็น shiny แล้วครับคือมันจะเพิ่มเป็นอ่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผมเนาะแล้วก็อ่าเป็น Attack คูณเก้านี่ดู นะโหดขึ้นมาทันตาทันใดนะครับผมเนาะ ก็ทำได้ทั้งอาวุธและสัตว์เลี้ยงนะครับผมเนาะสัตว์เลี้ยงก็ทำได้นะนี่นะครับแล้วมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ นะครับผมเนาะแล้วก็ระบบ enchant นะครับ enchant ตัวนี้นะครับก็ทำได้เฉพาะในส่วนของอาวุธนะนะครับผมเนาะแล้วก็ของที่จะนำมา enchant นะครับก็จะเป็นตัว core นะครับผมเนาะนี่อยู่ในช่องไอเทมนะครับได้จากการฆ่าบอสนะครับแต่ละด่านแต่ละด่านนะมีโอกาสได้เนี่ย core มันจะมีหลายตัวนะครับมันจะมีได core สีเหลืองใช่ปะแล้วก็อ่า space core สีขาวสีแดงสีม่วงอะไรพวกนี้ครับก็อ่ามันใช้จำกัดใช้ตามอาวุธนะครับอาวุธแต่ละอย่างอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันถูกป่ะก็ใช้ตามนั้นนะครับผมส่วนที่เราถืออยู่ก็เป็น mythic เนี่ยอ่า mythical เนี่ยก็ใช้เป็นอ่า core สี สีดำนะครับ stone core ได้จากการฆ่าบอสร้อยสิบนะครับผมบอสใหม่นะบอสใหม่นะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะที่เป็น enchantment นะครับก็จะมี Sharp นะครับผมเนาะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแล้วก็ Hero แล้วก็ Rich นี่ครับผมเนาะ Sharp ตัวนี้เพิ่มเอ่อ attack damage ก็คือ damage ของส่วนตัวเราเองนะครับผมเนาะแล้วก็ Hero เนี่ยก็จะเพิ่ม ดี พี เอส นะครับผมเนาะแล้วก็ Rich เพิ่มเงินเพิ่ม con นั่นแหละนะครับผมเนาะแล้วก็อ่ามันจะมีระดับต่างกันไปนะมีระดับหนึ่งระดับสองนะครับระดับสองเนี่ยก็จะเริ่มมีสีเหลืองเนี่ยมันก็จะเริ่มมี luck เข้ามานะครับผมเนาะแล้วก็สีแดงนะครับสีแดงก็จะเพิ่มเป็นตัว อ่า luck มาเหมือนเดิมแล้วก็ Immortal นะครับ Immortal เพิ่มอะไรไม่รู้อะนะครับเดี๋ยว เอ่อเพราะว่าพี่ยังเปิดไม่เจอนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวสีฟ้านะครับก็ rare ขึ้นไปอีกนะครับก็อ่าเป็นเหมือนเดิมนะเป็น Sharp Hero Immortal นะครับ Rich แล้วก็ Luck นะครับแล้วก็จะมีอ่าตัวตัวนี้น่าจะเป็นตัวหายากนะครับเพราะว่า rate drop rate ออกมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ อะไรอีกครับไม่มีอะไรนะครับผมเนาะเพราะว่า achievement เขาไม่ได้เพิ่มมานะตัวนี้ achievement ไม่เพิ่มมานะครับแล้วก็ตัว เอ่อเพิ่มมาแต่ตัวกล่องนะครับกล่องก็คือกล่องสุ่ม นี่กล่องสุ่มนะครับก็เป็นกล่องสุ่ม ดี วาย นะครับราคา หกพัน หกพัน gem นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเอ่ออะไรอ่ะอาวุธใหม่นะครับอาวุธอาวุธของกล่องใหม่นะครับก็จะเป็นเอ่อตัวนี้นะครับ อาวุธกล่องใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ฮะอ่าตัวนี้ฮะอ่า เหมือนเป็นทวนเป็นอะไรอย่างงี้นะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับคูณหก นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวเอ่อโลโย่ตัวนี้ฮะเป็นเหมือนค้อนลูกตุ้มอะไรประมาณนี้นะ damage อยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม นะครับอันนี้คือยังไม่ได้บวกนะยังไม่ได้ทำ enchantment นะครับแล้วก็ตัวดาบตัวนี้ฮะดาบ mythic นะครับสองล้านนะครับแล้วก็เอ่อคูณ สิบจุดห้า attack damage นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวดาบ device นะครับผมเนาะรู้สึกว่าจะ damage อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สี่ เอ็ม นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ damage สี่ เอ็ม คูณสิบสี่นะครับผมเนาะแล้วก็มาดูที่สัตว์เลี้ยงนะครับผมเนาะสัตว์เลี้ยงก็จะมีตัวที่เป็นเอ่อ device นะครับก็จะเป็นผึ้งอันนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับผู้เล่นใหม่เพราะว่ามันเพิ่มตัว ดี พี เอส ของฮีโร่นะครับผมเนาะส่วนใครที่มีดาบดีๆแล้วนะครับอ่า ไม่ค่อยสนใจฮีโร่เท่าไหร่นะครับก็มาดูเป็นตัวปลาตัวนี้ครับที่เป็น mythic นะครับบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ crit damage นะครับก็จะคือคูณ หนึ่งจุดสอง อ่ะคูณ หนึ่งจุดสอง ของ เอ่อ damage ที่เรามีอยู่นะครับ หนึ่งจุดสอง attack อ่ะเออนั่นแหละยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกว่ามันจะมีปลาอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะเป็นบวกบวกบวก con เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูกันเพราะว่าพี่ขายทิ้งนะครับไม่ได้ใช้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันดูแล้วกันนะครับว่ามันจะ ยากขึ้นหรือว่า ง่ายเหมือนเดิมยังไงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตัว แรกเลยแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคและนี่ก็คือบอสตัวใหม่นะครับบอสตัวใหม่เลยนะครับก็คืออยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับเป็น Grass Golem นะครับ Grass Golem Golem อะไรมึงเนี่ย Golem หญ้า Golem อะไรพวกนี้นะครับก็อ่าอย่างที่บอกไปนะครับก็ตัวบอสตัวนี้นะครับหรือว่าบอสทุกตัวที่ผ่านมาเขามีโอกาส drop เป็น ตัว stone นะครับเดี๋ยวดูนะว่าโอกาส drop มันประมาณเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของการฟาร์มนะครับผมเนาะก็พี่ก็ใช้วิธีการไม่อัพเลเวลนะครับฮีโร่เลยนะครับตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็มาอัพตัว The Ripper ตัวเดียวนะครับอัพที่อ่าห้าสิบหรือว่าเจ็ดสิบหกจริงๆก็ได้แล้วนะครับผมเนาะเพราะว่า damage ไอ เอช พี ของ golem เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เอช พี นะครับผมเนาะนี่อันนี้ก็คือตีง่ายแล้วตีง่ายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองอัพเพิ่มนะครับให้มันเป็น one shot นะครับเผื่อโอกาสมันจะมากขึ้นนะครับ โอ้ โห อะไรวะ Ripper เวล อ่ะ Ripper เวลสองร้อย <laughs> นับ หนึ่งจุดหก เอช พี นะครับอ่ะยังน้อยกว่า ก็ยังน้อยกว่าเลือดนะครับเนาะเดี๋ยวอ่าทำให้ damage มันเลยไปนะ นี่นะครับผมเนาะ Attack เราอยู่ที่สอง เอช พี นะครับผมเนาะ one shot แล้วนะครับอ่ะโอเคเพื่อ อ่า stone มันจะออกมามากขึ้นนี่ดู ไม่ออกเหรอวะ เนี่ยมึงทำให้ขายหน้าซะแล้วอ่ะ อ่ะนี่ฮะ stone core นะครับก็รูปร่างแบบนี้ดำๆแบบนี้นะครับผมเนาะโอเคได้แล้วเดี๋ยวเราเอ่อยังไงดีครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มวิธีการสุ่ม enchantment กันสักหนึ่งทีนะครับผมเนาะ อ่าดูนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนดาบนะเพราะว่าดาบเดิมพี่ได้ buff ที่ต้องการแล้วนะครับก็คือเป็น luck นะครับผมเนาะ luck แดงอ่าขออันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็เราก็สุ่มไปเลยปึ๊บกดไป นี่มันก็จะโล นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็น luck หนึ่งนะครับ luck หนึ่งอันนี้ได้บ่อยแล้วนะครับก็จะไม่เอานะครับผมเนาะ ส่วน ส่วน buff อื่นบอกตรงๆนะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นระดับระดับพี่อ่า ระดับพี่หรือว่าสูงกว่านั้นหรือว่าต่ำกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยพี่ว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรพวกนี้ครับ passive อะ คนส่วนใหญ่ต้องการ luck นะครับ ตัวพี่เองอะพี่ต้องการ luck อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อยากสุ่มไอ้ไม่อยากเปลือง stone แล้วก็ตอนนี้นะครับมันจะมีอีเวนต์จริงๆมันมีมาตั้งแต่ก่อนอัปเดตแล้วนะครับก็คือเป็นคูณสี่ con event นะครับแล้วก็คูณสาม luck event นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับไอ้พวก lucky อะไรเงี้ยนะครับผมเนาะแล้วก็หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมพี่ยังใส่สิงโตอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้ต้องการ damage จากสัตว์นะครับหรือว่า ฮีโร่แล้วนะครับผมเพราะว่าลำพัง attack ส่วนตัวก็มากเกินพอแล้วนะครับผมเนาะอันนี้เดี๋ยวไป rebirth อีกสักทีหนึ่งนะครับเปิบ อ่ะ ตอนนี้นะครับในการ rebirth แต่ละครั้งนะครับมันจะได้ gem สองร้อยห้าสิบด้วยนะซึ่งก่อนหน้านั้นอะไม่มี นะครับว้ายเลยมาทำไมแล้วก็ item นะครับ item ที่ได้จากการ rebirth นะครับไม่ได้มีเพิ่มเติมมาแต่อย่างใดนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาลองสุ่มกล่อง หกพัน กันอีกกันสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขาย ของแดงไปอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับหยดน้ำจริงๆขายได้นะ หยดน้ำจริงขายได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรเอามาสุ่ม ปิงนะครับค่อนข้างที่จะปิง สักเท่าไหร่ดีอะสักเอ่อ สามหมื่นเนาะน่าจะได้ประมาณนั้นแหละสามหมื่นหกสามสิบแปดสิบแปดสามสิบหกอ่าโอเค อ่าสามสิบหกเนาะก็สุ่มประมาณนี้แล้วกันสามหมื่นหกพันชิ้นนะครับตอนนี้มันมี luck คูณสามเนาะแล้วก็อ่ามีของพี่ของพี่ด้วยนะครับเป็นเป็น luck game pass นะครับเนี่ยไหนวะ lucky game pass ตัวนี้นะครับผมอ่าไม่ใช่เว้ยตัวนี้นะครับคูณสองนะครับเท่ากับตอนนี้เป็นคูณห้านะครับผมเนาะแล้วก็มี luck บวก luck จากดาบพี่อีกนะครับ อีก luck สองนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะจำได้ไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้งนะครับผมเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูดิว่ามันจะ เกลือเหมือนเดิมไหมอ่ะโอเคไปเลย อยากได้ดาบแดงนะครับอยากได้ดาบแดง อ่าได้ดาบม่วงครับโคตร โอ พี <laughs> ไป อ่าตัวนี้คือปลาที่บอกนะปลาที่บวกเอ่อคอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ฮะตัวนี้คือได้เยอะมากเลยนะ บวก Attack คูณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง อ่ะเออเนี่ยอ่ะปลาอีกแก ปลาลองสเลนเหมือนไอ้นั่นบอกเลยมั้งเนี่ย เอ้าได้ดาบ mythic อีกเล่มหนึ่ง อ่ะโอเคตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็อ่ะได้อีกครับได้อีกทีได้อีกที ดาบแดงไม่ออกจริงๆเหรอวะ เออ อ่ะโอเค ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ นะครับผมเนาะก็อาจจะได้พวกตัวนี้มานะไอไอตัวเหลืองๆพวกนี้นะครับก็สามารถเอาไปอัพเป็น หนึ่งจุดเจ็ด แบบนี้ได้นะครับหรือว่าของกล่อง หกพัน เนี่ยมันจะได้ตัวนี้มาใช่ปะถือว่าไม่คุ้มเลยนะไปเปิดกล่อง สองพัน มีโอกาส ได้เอ่อ Nature Beat นะครับผมเนาะแล้วก็อ่า อะไรดีดาบตัวนี้นะครับผมเนาะตัว mythic ตัวนี้นะครับผมเนาะสามารถเอาไปรวม นะครับเป็นตัว เอ่อ shiny ได้นะครับผมเนาะแต่ว่าตอนตอนนี้ขอขายก่อนแล้วกันนะครับเล่มละเอ่อเท่าไหร่ดีอ่ะสองร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยดีนะครับก็ใครอยากได้ก็ทักมาที่เอ่อ Facebook ส่วนตัวแล้วกันเนาะ ผมสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับตัวตัวแดงนี่ขายสักร้อยหนึ่งนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวนี้ขายสักเอ่อห้าสิบหกสิบนะครับผมเนาะใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Idle Heroes Simulator ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมเนาะก็มีอะไรมาใหม่บ้างหรือว่าอะไรที่พี่ยังไม่ได้พูดออกไปนะครับลืมอะไรประมาณนี้นะก็ทัก แชทมาบอกกันได้นะครับผมเนาะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด ถูกใจนะครับกด subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย